สวัสดีครับ นี่ให้ชมพระสมเด็จวัดระฆังครับองค์นี้ เนี่ยครับ ท่านชมเส้นชมเนี่ย จะใหญ่หนาและเนี่ยฮะ แต่ทางนี้จะโยกเข้ามาในองค์พระด้านซ้ายเอ้ยด้านขวาท่านเนี่ย จะชิดขอบ เนี่ยตรงนี้จะสูงพื้นนี้จะต่ำหน่อยและในล็อกซอกรักแร้จะต่ำสุด นี่ครับ ไหล่ซ้ายของท่าน จะลึกและเล็กกว่าไหล่ขวาเนี่ยไหล่ขวาจะหนาและตื้นกว่า ท่านชมฮะเนี่ยฮะ อันนี้เก็บนานฮะเนี่ย เก็บนานครับนานมากเลย น่าจะเป็นยุคต้นๆของหลวงปู่ ที่ยังไม่ใช้น้ำมันตังอิ้วท่านดูเนื้อขาท่านเนี่ย เนี่ยฮะ แต่เนื้อจะแห้งครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ยท่านชมฮะ เดี๋ยวแห้ง แกร่งฮะแต่ดูเหมือนนุ่มๆฉ่ำๆลองกระทบหินดังกลิกกลิกครับนี่ท่านชม เนี่ยครับ พระไม่ได้ใช้เลยครับเนี่ยผมเก็บไว้อย่างเดียวเลย ท่านชมครับ เนี่ยฮะ ตรงนี้อาจจะมีโพรงนี่ฮะ รอยมวลสารที่หลุดออกไปเนี่ยครับ เนี่ยครับ นี่ดูเรื่องข้างท่าน เนี่ยครับมวลสารครบครับ เนี่ยฮะ มวลสารจะมีทั้งเล็กทั้งใหญ่แต่เม็ดมวลสารจะกลม เนี่ยมวลสารละเอียดเนี่ยนะฮะเดินชมฮะเนี่ยนะฮะ เดี๋ยวครับ เนี่ยฮะ เนี่ยครับ นี่ดูอีกแถบ เนี่ยครับ ดูด้านในหน่อย เนี่ยครับมีหูด้านซ้ายท่าน ครับ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ครับแล้วพิมพ์พระประธานครับผมสวัสดีครับ